ว่าจะสั่งมาดูหนังอย่างเดียว แต่มันสามารถเล่นเกมได้ครับคนดู ด้วยความที่สงสัยมันสามารถเล่นเกมได้จริงเหรอ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับ พอเข้ามาเห็นโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ มันสามารถเล่น Netflix YouTube ได้เลยนะ และที่สำคัญมันสามารถโหลดแอปผ่าน Play Store ด้วย ซึ่งเราสามารถกดดาวน์โหลดเกมใน Play Store ได้เลยนะ มาครับเกมแรกที่ผมเล่นนะครับก็จะเป็นเกมปลาฉลามนะ ซึ่งเกมนี้เราสามารถใช้รีโมทที่แถมมากับโปรเจคเตอร์นะครับเล่นได้เลยนะ หรือใครที่มีจอยเกมนะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับโปรเจคเตอร์ได้ และวันนี้ผมก็จะมาแข่งรถให้ทุกคนดูนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเล่นเกมในโปรเจคเตอร์นะครับ มันจะค้างมันจะ lag เว้ย พอมาได้เล่นจริงๆนะครับ มันไม่ lag ไม่ค้างเลยนะ ซึ่งผมกำลังสงสัยว่านี่คือโปรเจคเตอร์หลักพันจริงเหรอ แต่ละเกมที่เล่นไปคือโคตรสนุกอะคนดู ถ้าเราเอามาดูหนัง เราก็สามารถปรับความละเอียดได้ถึง 4K เลยนะและ
นี่ไม่ใช่สมาร์ททีวีแต่เป็นโปรเจคเตอร์พกพาที่ให้ความชัดถึง 4K รองรับ Netflix YouTube และสามารถเล่นเกมผ่านรีโมทได้ กับ Goojodoq hy300 นะครับ สมาร์ทโปรเจคเตอร์ดีไซน์สวยมินิมอลที่ให้น้ำหนักมาเบานะครับ สามารถพกพาได้ ด้านหลังมีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ครบนะครับ ทั้ง HDMI USB และแจ็ค 3.5 เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ ใช้งานได้เลยและฉายได้จอขนาดใหญ่ถึง 130 นิ้ว เหมือนยกโรงหนังมาไว้ในห้องนะครับ สามารถหมุนปรับโฟกัสได้ และได้ความชัดระดับ 4K นะครับ ภาพคมชัดนะ ไม่แตกไม่วุ้นแน่นอน ที่สำคัญนะครับ เห็นตัวเล็กๆ แค่นี้มีลำโพงมาให้แล้วนะ ไม่ต้องไปต่อเพิ่ม เสียงดีเลยนะ และเชื่อมต่อมือถือได้ทุกรุ่นนะ ทั้ง iOS และ Android สะท้อนภาพไร้สายขึ้นจอโปรเจคเตอร์ก็ได้นะครับ แบบเรียลไทม์ตัวโปรเจคเตอร์รันบนระบบ Android 11
ใครมีปัญหาดูโปรเจคเตอร์เวลากลางวันไม่ได้บ้าง สิ่งนี้จะช่วยคุณได้ครับ และภาพที่ทุกคนเห็นนี้ผมกำลังเปิดไฟดูอยู่ในห้องสว่างนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าภาพจะเห็นชัดขนาดนี้เลยด้วยม่านจอสีเทาตัวนี้ แถมยังติดตั้งง่ายอีกด้วยเพราะว่าใช้แค่ตีนตุ๊กแกแปะไว้ก็อยู่แล้ว และถ้าใครสนใจเจ้าม่านจอตัวนี้ตั้งห่างกำแพงอยู่ที่ประมาณเมตรครึ่งนะครับ ก็จะได้จอใหญ่อยู่ที่ 50 นิ้วเลย ส่วนที่เห็นนี้นะครับเป็นจอ 120 นิ้วนะ จะตั้งห่างอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 4 เมตร สำหรับใครสนใจโปรเจคเตอร์ดีๆจากมิสเตอร์โปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ก็จิ้ม
โอ้เดี๋ยวเรื่องน่าสนใจแฮะข้างใต้นี่ เอ๊เจ้ามาแล้ว